มันเริ่มพังตัวอยู่พวกที่เดิมแต่
ครับสวัสดีครับ พี่น้องที่รักทุกท่าน วันนี้มาพบกับแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยนะครับ เจอกันอีกนะครับ วันนี้พามาพบกับนิตยสาร เงินล้านครับ เงินล้านเกิดมาทุกคนปรารถนาที่สุดก็คือเงินนะ เงินเงินเงินนะ ใครก็ต้องการเงินล้าน ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เลขเงินล้านให้มาที่ สามห้าเจ็ด นะ สามห้าเจ็ด ดึง เจ็ด กับ ห้า ตัวเด่นสุดคือ เจ็ด นะครับ นี่ บนและล่างนะ บนและล่าง ห้า สาม ห้า เจ็ด งวดนี้บนและล่าง รับรองมีให้เห็นค่อนข้างแน่นอน งวดที่ผ่านมา แปดห้าศูนย์ นะ แปดห้าศูนย์ ห้า ไปบนที่ ห้าสอง อยู่ตรงนี้นะ แปดห้าสอง แปดห้าศูนย์ ออก แปดห้าสอง ศูนย์ไปล่างที่ ห้าศูนย์ นะครับ แม่นไหมล่ะ <laughs> ผมก็ว่าสุดยอดอีกฉบับหนึ่งนะ ทั้งบนและล่างนะ สามตัวมาตัวแน่ๆ วันนี้ สามห้าเจ็ด บนและล่างนะ ถ้าบนผมเอียงไปทางเลขห้ากับเลขเจ็ดนี่แหละ ล่างก็สามกับห้านะครับ เจ็ดมาเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดสอง ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก ห้าสอง แล้วก็สาม สามศูนย์ สามสี่ สามหก และสามสอง เจ็ดนะ เจ็ดนะ ถ้าเจ็ดมาอยู่ที่เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า นะ หก เจ็ด แปด เก้า ถ้าจับในคู่นี้ถ้าเข้าก็จะอยู่ที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ นะครับ ถ้าเข้าบนนะ ถ้าเข้าล่างเอียงมาทางเลขสามกับเลขห้านี่แหละนะ สามเนี่ยอยู่กึ่งกลางนะระหว่างล่างกับบนนะครับ งวดที่ผ่านมาเขาให้ห้า เขาให้ห้าอยู่กึ่งกลางระหว่างบนกับล่างนะ บนไปที่ห้าสอง ไปไปที่ห้าแปดนะ ห้าแปดสองนะ ล่างไปที่ห้าศูนย์ สุดท้ายเข้าที่ห้าศูนย์จริงๆนะเนี่ย งวดนี้ห้าอยู่ตรงกลางอีกแล้วนะ
น้ำเราก็มี
เนี่ยแต่ผมชอบไปทางเจ็ดนะ ลองลองดูนะครับท่านใดชอบตรงไหนก็จัดได้เลยนะครับ เล่มนี้นิดเดียวเองนะสี่ห้าแผ่นเองนะ แต่ราคาสามสิบบาทนะ ถือว่าเขาสุดยอดนะอยู่ในยุทธจักรตัวเลขนี้ได้เนี่ย ถือว่าสุดยอดทีเดียวนะครับ ไม่ธรรมดา แอดหนุยสรรหามาให้ท่านได้ชม มาดูบังยีหน่อยบนอยู่ที่ศูนย์หกแปดล่างอยู่ที่ สองสี่หกนะครับ สามห้าเจ็ดนะเลขปกนะสามห้าเจ็ด ถ้าบนมาผมว่ามันจะติดเจ็ดไหมแล้วเนี่ยมันไม่ติดเจ็ดนะมันติดสามกับห้านะ เนี่ยมันติดสามกับห้า สามห้าเจ็ดนะอย่าลืม เลขหน้าปกอะ
ไม่ให้
เลขล่างเหมือนกันมีสามห้าเจ็ดหรือเปล่าล่ะไม่มีเลยนะ ถ้างั้นเอียงไปทางเลขบนก็แล้วกัน ถ้าบนมาอยู่ที่หกสาม ศูนย์สามแล้วก็แปดสาม ถ้าห้ามาอยู่ที่หกห้าศูนย์ห้าแล้วก็แปดห้านะครับ สามตัวมาตัวบนอยู่ที่ห้าหกเก้าสี่สามตัวมาตัวล่างอยู่ที่สองแปดสี่เก้า มีผลนะครับสอง ชุดนี้มีผลทีเดียวนะครับ ลองเข้ามาดูหน่อยนะรางวัลที่หนึ่งวิ่งห้าเข้าห้าสองแต่ไม่แต่มีสองศูนย์นะแต่มีห้าศูนย์นะ นะศูนย์ไม่มีห้าสองนะครับ แต่มาดูตรงนี้มีห้าสองนะผมที่ที่ผมบอกว่า มีผลมีผลนะอยู่ตรงนี้แหละนะห้าสอง ส่วนล่างห้าศูนย์เข้าเลยนะห้าศูนย์เข้าเลยนะเนี่ยห้าศูนย์เนี่ย ดูตรงนี้นะดูตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับดูตัวประกบนะเอาตัวประกบมาใช้นะครับ งวดนี้ถ้าห้าเจ็ดถ้าห้าสามเจ็ดมาห้าสามเจ็ดมาเอาศูนย์ เอาศูนย์หกแปดมาใส่ เขาดึงห้ามันก็จะเป็นห้าหกห้าศูนย์แล้วก็ห้าแปด ห้านะห้านะ ก็จะเป็นห้าศูนย์ ห้าหกห้าแปด ห้าศูนย์ห้าหกห้าแปดชุดนี้นะครับชุดนี้นะ ดูดีๆนะครับเผื่อได้โชค ส่วนเลขล่างเลขล่างอยู่ที่สองแปดสี่แล้วก็เก้า สองแปดสี่แล้วก็เก้าดึงเด่นไปที่สองกับแปด ชนสอง ถ้าสองมาล่างอยู่ที่สองศูนย์นะสองศูนย์ สองแปดแล้วก็สองเก้า รูดสองเลยพูดง่ายๆนะ นี่แหละรูดสองเลยแหละสองแปด สองเก้า เนี่ย ถ้ามีก็จะอยู่ประมาณนี้นะ สองแปด สองเก้า สองหก สองหนึ่ง สองศูนย์ มันไม่ติดสามห้าเจ็ดนะ ต้องเอามาใส่นะถ้าสองมาจริงนะ มันก็ต้องเป็นสองห้า สองเจ็ด สองเก้านะครับ มันต้องมีสองสาม สองห้า สองเจ็ดแล้วถึงจะมาสอง สองแปด สองเก้านะครับถึงจะมาเป็นสองแปด สองเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่คือ เลขที่น่ามองทางเลขล่างนะครับเนี่ย สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองแปดแล้วก็สองเก้านะครับ ประสบการณ์เขาดีนะครับสองชุดนี้ของบังยี ต่อมา คู่เงินนะครับคู่เงินคู่ทองอยู่ตรงนี้สามกับสี่ ผู้เท่าอยู่ที่หกกับศูนย์นะครับนี่ ส่วนแม่นจริงสามกับห้า สามสี่ หกศูนย์ สามห้า ผู้เฒ่าปากแก่นี่เป็นเลขล่างนะ ถ้ามาก็จะมาที่ หก ผมชอบไปทางศูนย์นะถ้ามานะศูนย์กับสองนะนี่ สี่สองหก ก็น่าจะเป็นคู่นี้นะ ก็จะเป็นศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่หรือ หกแปด หกเก้า หกสาม หกสี่นะ ส่วนแม่นจริงห้ากับสามนี่ผมว่า ใจน่าจะติดสักชุดหนึ่งนะผมว่านะ ทิ้งเจ็ดได้หรือเปล่าล่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งห้าศูนย์ ห้าสองนะตรงนี้นะ ผู้เฒ่าป้าแก่เข้าห้าสอง สองห้าตรงนี้เข้าห้าสอง สองห้า ดึงชนไปที่สอง นะนี่ สอง สองแล้วก็สองห้า ดึงชนอยู่ที่ไม่มีเลยนะมีตัวหนึ่งคือสามนะนี่ สามแล้วก็สาม จุดนี้ไม่มีสามเลยถ้าสามมา ก็จะอยู่ที่หกสามกับศูนย์สาม ตรงนี้มีไหมหกสาม ศูนย์สาม ดูนะครับตัวที่มันชนกันนี่แหละมันชอบออก แต่ใจผมยังชอบเลขสองอยู่นะ ใจผมยังชอบเลขสองอยู่ มันจะมาห้าสองอีกหรือเปล่านะต้องต้องต้องดูตรงนี้ เพราะเขาเคยเข้าเราก็ต้องระวังเล่มนี้แม่นนะ เล่มนี้ค่อนข้างจะใช้ได้ดีเลยนะครับ อาจารย์เปียสามกับหกนะครับนี่ ทับกระดานสามสี่เลขดับหนึ่งกับสามเลขเกิดอยู่ที่ศูนย์กับหก นะ ดอทคอม กับเพชรน้ำงามอยู่ที่สอง หกและศูนย์ นี่คือเลขล่างนะถ้ามานะ ถ้ามาเข้าเนี่ยแหละเลขล่าง งวดที่ผ่านมาเข้าห้าศูนย์นะ แต่มันไปติดแต่มันไปติดทั้งบนและล่างอย่างว่าแหละ แปดห้าสองกับห้าศูนย์ ตรงนี้นะ ชนเลยห้าห้าห้านะครับ งวดนี้ไม่ได้ขนาดนั้นนะ งวดนี้ชนไม่มีเลยอ่ะมีหกกับศูนย์สองอาจารย์นะมีหกกับศูนย์ ถ้าเป็นไปได้เอียงไปทางเลข ชอบทั้งคู่เลยอ่ะหกกับศูนย์นะหกกับศูนย์กับสองเนี่ยตัวผมชอบว่าตัวเนี้ยเข้านะงวดนี้นะ ก็จะเป็น สามห้าเจ็ดนะถ้ามากับคู่นี้นะ เอาเลขปกมาใส่นะครับนี่ คอยดูผลในวันที่สิบหกนะครับผมว่า จุดนี้เข้านะครับเข้า มันมีศูนย์กับเจ็ดขาดห้าห้ามาทางนี้นะห้าเนี่ย มาดูขุมทรัพย์หน่อยบนห้าหก ล่างสองแปดนะ แว่นสีชาศูนย์สองและเจ็ด นะครับ ถ้าดึงสองมันก็จะเป็นสองสี่สองเก้าสอง หกสองหนึ่ง สองหนึ่งสองหกสองแปดสองเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะ ถ้ามาน่าจะประมาณนั้น ส่วนเลขบน ส่วนเลขบนก็ มันจะเป็นห้า มันออกไปแล้วมันจะเป็นได้ไหมนะ แต่เลขล่างชอบไปทางเลขสองนะสองศูนย์แล้วก็หกเนี่ย สองศูนย์แล้วก็หกถ้ามานะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าหรือเปล่าล่ะขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์งวดที่ผ่านมา เข้าแต่เลขวิ่งสองกับศูนย์ จับคู่เข้าที่สองห้าห้าสองส่วนห้าศูนย์ไม่มานะครับ
ตอนนี้พี่โดมค่ะคุณหมูเป็นสโลว์ด้วย
อันนี้ไม่เข้าแว่นสีชาเข้าห้าสองไหม ไม่เข้านะครับ งวดนี้ถ้ามาเอียงไปทางเลขสอง ส่วนบน ส่วนบนมันก็จะเป็นหกเจ็ดแปดเก้าหรือเปล่านะ ก็มองมองมองไปทางนั้นก็แล้วกัน สรุปทั้งเล่มนะ งวดนี้บนดึงหกล่างดึงสอง เลขเคลียร์อยู่ที่เจ็ดศูนย์หก เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดอะไรมากรูดหกนะสำหรับเล่มนี้ ก็จะเป็นหกสาม หกสี่ หกแปด หกเก้ายิงยาวเลยนะถ้าหกมานะ ส่วนเลขล่างยิงสองมันก็จะเป็นสองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าเลยนะนี่ เลขเคลียร์งวดที่ผ่านมาเข้าหรือเปล่าสรุปทั้งเล่ม สรุปทั้งเล่มเข้าบนนะครับห้าสอง วิ่งห้าเข้าห้าสอง สองห้านะครับแปด ห้าสองส่วนข้างล่างห้าศูนย์โนนะ เซโน ส่วนบนงวดนี้หก ชอบหรือเปล่า <laughs> นะผมก็ว่ามันน่าจะมาไหมล่ะมาน่าจะมาอยู่นะหกเจ็ดแปดนะครับ
กำลังสร้างขึ้นมา
ถ้ามาก็จะไปที่หกเจ็ดแปดแล้วก็เก้านะบนนะ เซตของเขาอยู่ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นตัวที่จะเอามาใส่มันอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม แล้วเขาเอาศูนย์มาแจมในตรงนี้นะศูนย์ สาม ถ้าศูนย์มาอยู่ที่ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะ ตัวนี้ยืนนะ ล่างล่างน่าจะโอเคตามนี้นะครับ หน้าสุดท้ายหน้าท้ายสุดงวดนี้ปะทะเซียน เต๋ากับถุงเงิน แต่ดึงเด่นไปที่หกกับสอง หนึ่ง สอง หกกับสอง หกบนสองล่างบนและล่างนะครับ
ค่อยมีคนเก่งเท่าไหร่
ลองดูบนและล่างนะ หกห้าหกเจ็ดหกสี่หกศูนย์ สองห้าสองเจ็ดสองสี่แล้วก็สองศูนย์ งวดที่ผ่านมาดึงเด่น สองเข้าสองห้านะ ไม่ธรรมดานะครับ สองห้า งวดนี้ถ้าหกมาอยู่ประมาณนี้แหละนะเขาเขาค่อนข้างจะจับคู่ได้แม่นนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมา นี่คือสรุปทั้งเล่มของเขานะ ตัวแม่น
ออกกำลังออก
นี่อีกตัวหนึ่งที่แม่นนะ ถ้ารูดตรงนี้
ไม่จะแปลงร่างเป็นรถ
นี่ก็คืออีกตัวหนึ่งที่แม่น แต่เหนือสิ่งอื่นใดตัวนี้นะ อยากจะฝากสามห้าเจ็ด เอามาใส่ ตรงนี้นะครับ บวก สาม ห้าและเจ็ด หกชุดนะหกสามหกห้าหกเจ็ด สองสามสองห้าแล้วก็สองเจ็ดนะครับนี่ ขาดสามนะ ขาดสามเอามาใส่ หกห้าสองสามนี่นะ งวดนี้เชื่อว่าเข้าอีกนะ ผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีสำหรับเงินล้าน โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยด้วย กราบขอบพระคุณเจ้าของนิตยสารเงินล้านนะครับที่ให้เรา ได้มีโอกาสนำมารีวิวขอบคุณมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ